นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo เอ แบค บางนา ศูนย์การค้า The Palladium World Shopping ประตูน้ำ Garnier Men Charcoal Black Foam
เสียงปรบมือต้อนรับน้องไอซ์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อไอซ์ครับอัครวัฒน์ภูรักษาครับผม
น้องไอซ์วันนี้จะเอาอะไรมาโชว์ให้พวกเราดูคะ
เอ่อคือคราวที่แล้วผมโดนแบบว่ากล่าวหาว่าเป็นเพลย์บอยเป็นคนเจ้าชู้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
เออ
ใช่ครับวันนี้ก็เลยจะบอกให้ทุกคนรู้นะครับว่าผมเป็นแค่คนธรรมดาครับผม
อืม
Hey, yeah, yeah. เธอไม่ต้องห่วงไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องเกรงใจเธอไม่ต้องกังวล สิ่งที่ฉันนั้นทุ่มเทให้กับเธอไม่เคยคิดอะไร โอ้โห แค่คนเดินดินคนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ที่ให้เธอไปแล้ว แค่คนเดินดินคนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ที่พอจะให้เธอ
ไอซ์ครับ
ครับผม
โอ้โห คนหรือเสาไฟฟ้าเนี่ยอ๋อ
โอ้ตัวสูงจริงนะครับเหมาะกับการเป็นนายแบบนะฮะแต่เรื่องของการเป็นนักแสดงนักร้องอันนี้
ครับผม
ต้องฟังคอมเมนต์จากพี่ก้องก่อนเลยครับ
ครับ
ไอ้สูงเท่าไหร่จ๊ะ
สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครับผม
อืมเออถึงแม้จะสูงนะ บางทีคนสูงอ่ะ การ movement หรือการเคลื่อนไหวอาจจะไม่คล่องแคล่วแต่สำหรับไอซ์ดูแล้วมัน smooth ว่ากลมกลืนที่ว่าอนาคตดังหรือไม่ดัง อันนี้พี่ไม่รู้ แต่ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จตามที่อยากได้ละกันจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมาถึงคุณอนันดาครับ
หล่อนะครับ หน้าตาดีฮะ
ขอบคุณมากครับพี่
ที่เห็นตลอดก็คือเราเป็นคนที่ยิ้ม และตอนยิ้มมีเสน่ห์ก็เลยเอ่อค่อนข้างบ่งบอกถึงถึงอารมณ์ได้ได้ดีฮะก็เลยรู้สึกว่าก็ดีเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงคะที่มีผู้ชายชมว่ามีเสน่ห์ จากสัปดาห์แรกที่เข้ามาในรายการ แล้วก็วันนี้ถ้าเทียบกันเห็นพัฒนาการในการร้องเพลง แล้วก็การแสดงออกที่มันมีท่าทางสีหน้าที่มันหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้แบบยิ้มอย่างเดียวนะคะ ก็เลยคิดว่ามีพัฒนาการที่ชัดเจนแล้วก็ดีขึ้นดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่แพม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H สาม จี Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo A B A C บางนา Palladium World Shopping ยู ทู Pay ที วี Ice แอล อี ดี บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์